ใช่เลยครับแม่ใช่ครับ
ท้องก่อนแต่ง มันทำให้ฉันด้อยค่ามากเลยใช่ไหม
ป๊อปแม่ถามจริงๆนะแฟนแกท้องจริงๆหรอ และท้องกี่เดือนแล้วล่ะ แต่เอาจริงๆแล้วนะ แม่ก็อยากได้หลานนะลูก
ท้องไม่นานหรอกแม่แต่มายท้องจริง แต่อีกอย่างเนี่ยผมว่ากำลังจะดูฤกษ์จะได้หาวันจัดงานแต่งได้เลย
นั่นก็เอาอย่างนี้ไหมล่ะลูก แกก็ซื้อของฝันให้มัน แล้วก็แหวนสวยๆสักวงหนึ่งแกจะไปจัดงานทำไมให้มันเสียเงินเป็นแสนๆแกก็หาซื้อของให้มันไปเลยสัก50,000ก็พอมั้ง
50,000มันไม่เยอะเกินไปหรอแม่จริงๆนี่แค่20,000ก็พอละมั้ง
ป๊อปแกก็เวอร์ไป แกก็รอมันท้องโตหน่อย แล้วเดี๋ยวมันน่ะก็ไม่กล้าเรียกร้องอะไรจากแกแล้วเผลอๆนะมันไปอยู่กับแกแกไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยด้วยซ้ำ
ก็จริงของแม่นะ น่าสนใจ
วันนี้ฉันก็ได้รู้แล้วว่าการท้องก่อนแต่งงานก็มีความเสี่ยงเหมือนการเล่นพนันน่าเสียดาย ที่ครั้งนี้ ฉันแพ้เดิมพันตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ลงแข่งด้วยซ้ำ น้ำค่ะ
แกทำอะไรของแกเนี่ยเปียกฉันไปหมดเลย
ขอโทษค่ะแม่ ไมายไม่ได้ตั้งใจค่ะคือไมายน่าจะมือสั่นเกินไปค่ะขอโทษค่ะ
น่าทำบ้าอะไรของไมค์วะเนี่ยเอาไปเปลี่ยนมาใหม่แล้วเอาผ้ามาเช็ดด้วยไป
ได้ค่ะ
ทำไมน้ำซุปมันเค็มขนาดเนี้ย
อะไรไมค์ นี่ทำไมไมค์ทำอาหารได้ห่วยแตกขนาดเนี้ย นี่ไมค์อยากให้แม่พี่ก็สำลักหรือไง
เปล่านะพี่ ไมายไม่ได้ตั้งใจนะ วันนี้ไมายน่าจะมือหนักไปหน่อยอะ ไมายขอโทษค่ะแม่ทานอย่างอื่นได้ไหมคะ
ฉันไม่โกงไม่กินมันแล้วฉันจะกลับแล้ว
แม่ครับเดี๋ยวผมไปส่ง ไมค์นี่ไม่ได้เรื่องจริงอะ ไปเถอะแม่
พี่ป๊อป พี่ยังไม่ทันได้ชิมด้วยซ้ำ พี่ก็ว่าไมายแล้ว
ไม่ นี่มายเป็นอะไรของมายเนี่ยฮะ
ไม่ถ้าจะตื่นเต้นเกินไปอ่ะ ก็ อยู่ๆวันนี้แม่พี่ก็มาหา มายเลยคิดว่า มายอยาก ทำให้ดีที่สุดในสายตาของแม่พี่อ่ะแต่ ทุกอย่างมันก็พลาดไปหมดเลย
มายรู้ไหม ยิ่งมายพยายามแม่งก็ยิ่งเละเว้ย
จริงๆแล้ว ในสายตาของพี่กับแม่พี่ตอนนี้ คงมองว่ามาย เป็นแค่ของราคาถูกๆใช่ไหม
ก็ใช่ ก็เพราะว่ามายท้องก่อนแต่งไง มายยอมที่จะลดคุณค่าตัวเองตั้งแต่แรก มายก็เลยไม่มีค่าไงตอนนี้
โอเค มายเข้าใจละ
เฮ้ยมาพี่กลับมาแล้ว หิวข้าวจังเลยเนี่ย เอ้า ทำไมไม่มีอะไรเลยวะ ไม้ ไม้ ไปไหนเนี่ยไม้ ไม้ ไม้ ไม่อยู่ ไปไหนของเขาเนี่ยไม้ ไม้อยู่ไหนเนี่ย ไม้ ไม้ ห้องก็ไม่อยู่ ไปไหนวะ หาทั่วบ้านแล้วไปไหนวะเนี่ย อะไรเนี่ย ถึงพี่ป๊อป จากไม้ อะไร
วันนี้ พี่ทำให้มายได้รู้ว่าการท้องก่อนแต่ง มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความผิดพลาด มายพอจะจินตนาการได้เลยนะ ว่าหลังจากที่เราได้แต่งงานกัน มายได้ย้ายไปอยู่บ้านเดียวกับแม่ของพี่ ถ้าเราเกิดขัดแย้งกันขึ้นมา พี่ก็คงไม่ปกป้องมายเลย การมีลูกกับพี่ ก็คงไม่ช่วยให้ครอบครัวของพี่ชอบมายมากขึ้น แต่มันจะทำให้เขา รังเกียจมาย ถึงมายจะพยายามเป็นคนดีเท่าไหร่ ก็คงจะโดนดูถูกอยู่ดี โชคดีนะ ที่วันนี้มายไม่ได้ท้อง มายโกหกพี่ พี่ไม่ต้องตามหามายนะ มันไม่มีอนาคตสำหรับเราอีกแล้ว เราเลิกกันเถอะ ลาก่อน
นี่สรุปทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกหรอวะเนี่ย